อันนี้จริงๆ
ยิ่งผมทรงนี้ยิ่งเยอะใหญ่เลยอ่ะ น่าจะทำนาเกลือ
ดูจากดู โหดูยังไงว่าทำนาเกลือแม่นี่ยังขับรถเองทำทุกอย่างเองเส้นทางนี่แม่ไม่เคยผิดเลยนะ
ไม่ผิด
โอ้แล้ว
แม่เนี่ยนะ Google Map ยังอายขอบอก
ทุกคนต้องมาถามแม่
ใช
แล้วแม่ไม่ถ่อม่ตัวเลยเหรอ
ไม่ถ่อม คำนี้มันยากจังเลยเนี่ยตั้งรับเขาไปด้วยต้องรับ
ทำอะไรอะแม่
โอ้ยตกใจอ่านบทไง
ทำไมอะอ่านบทอะไรนี่มันตารางนี่มันอักษรไขว้ชัดๆนี่บทอยู่ตรงนี้
กำลังเล่นเกมฝึกสมองอยู่บทนี่ไงเตรียมไว้แล้วเตรียมไว้แล้วนี่ก็มีนี่ก็มีนี่ก็ม
แล้วบอกรู้ว่าอ่านบทเนี่ยเล่นอีกแลี้วอักษรไขว้เดี๋ยวนี้โอ้โหปิ้นงี้เลยเหรอ
ใช่สินี่แม่นะเปิดหาในอินเทอร์เน็ตแล้วแม่ก็ปริ้นออกมาเลยสนุกสะใจแม่ไปเลยละเนี่ยไม่ต้อง
ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะแม่นะบ้านไหนมีนิตยสารร้านทำผมร้านอาหารแม่เล่นของเขาหมด
อ้าวก็แม่ชอบเล่นแม่ว่าไอ้เกมแบบนี้นะมันฝึกสมองดีจะตายไป
แล้วอะไรเนี่ยดูดิแม่บทโน้ตบุ๊ก
แหมก็วันนี้ถึงจะเป็นวันหยุดที่แม่ได้หยุดอยู่บ้านบ้างอะแต่งานแม่มันก็มีนะอาชีพนักแสดงเนี่ยนะมันไม่มีวันหยุดหรอกถึงจะอยู่บ้านแม่ก็ต้องเอาบทละครที่แม่รับเขาไว้เนี่ยนะมาทำความเข้าใจให้ได้มากที่สุดทำให้ดีที่สุดแล้วยิ่งนะแม่ยังจะต้องมีบทละครที่ลูกเป็นผู้จัดอีกอะจะต้องเอามาตรวจเอามาปรับมาปรุงมาแก้มาไข และกิจกรรมอื่นๆที่แม่จะต้องทำก็ต้องทำอีกวันหนึ่งมันก็หมดวันแล้ว
ก็แง่สิที่แม่บอกว่าทำอะไรนู่นนี่นู่นนี่หมดวันก็โหแม่กิจกรรมเยอะอะ
ก็แม่คนงานเยอะไง ไหนจะต้องเป็น acting coach ไหนจะต้องเป็นนักแสดงยังมีคลาสการแสดงแม่ต้องสอนเองอีกส่วนเวลาที่เหลือบ้างเล็กๆน้อยๆเนี่ยแม่ก็อาจจะนัดเพื่อนๆสาวของแม่เนี่ยไปพบปะสังสรรค์ไม่บ่อยแต่เรื่อยๆ
ก็นั่นแหละเรียกว่าบ่อย
แนวตั้งหนึ่งผู้รู้เห็นเหตุ
อ๋อนี่ไงตั้งนี่ไงตกกระไดพลอยโจรเนาะ
ต้องเคราะห์ ไม่ใช่นะอะไร
อ๋อนี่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 
อ๋อ
นี่ไหนแม่กำลังพักใช่ไหมแล้วก็ชอบเล่นเกมฝึกสมอง
ใช่
ลูกมีเกมไหมเนี่ย
แม่ชอบเล่นเกม
เป็นเกมที่ฝึกสมอง
ว่ามา
อยากรู้ว่าแม่เล่นละครกับหนังมาทั้งหมดกี่เรื่อง
ก็ไม่น่าจะต่ำกว่า500นะ
จำได้ไหมว่าแต่ละเรื่อง
ก็น่าจะมีจำได้บ้างแต่ไม่ได้เยอะกว่าโอ้50 กว่าปีแล้วอะลูก
มาดูว่าแม่จำได้แค่ไหนเริ่มไหม
อ่ะ เริ่ม
อันนี้เริ่มต้นพร้อมยัง
อ่ะ
เอส
โอ้โห
ยากเนาะ
จำไม่ได้
ยากเนาะ
มันมีแต่หน้าแม่ยิ้มแม่ก็ไม่รู้ยิ้มอะไรกับใคร
เอาผมไงผม
อุ้ยผมอย่างนี้มันก็มีตั้งหลายเรื่องนะ
อันนี้เป็นหนัง
หนังอะรู้อันนี้รู้ว่าหนังบูแน่เลยอะ
หนังบูต้องใช้ผมทรงนี้เหรอ
ผม ไม่รู้ท่าทางจะเป็นหนังบู เห็นหัวมันก็เซอร์กระเซอร์
สามพยางค์
ฮะ เหยียบหัวสิง
เฮ้ยตะเรน
อ้าวถูกเหรอ
ทำไมถึงคิดว่า
นึกย้อนไปว่าเอ๊ะมันเรื่องอะไรเรื่องอะไรไอ้เรื่องเหยียบหัวสิงมันเข้ามาในหัวเลยยังมีพี่หนิงนิรุตโอ้ยอันนี้มีพระเอกหลายคนนะมีกรุงศรีวิไลด้วยมั้งมีพ่อด้วยมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ
อ๋อ ทำไมเขาเยอะจังเลย
แต่ก่อนก็ชอบประชันดารา
นะคะ
เห็นไหมจำชื่อหนัง
ต่อไปโอ้โหยาก อันนี้จริงๆ
ยิ่งผมทรงนี้ยิ่งเยอะใหญ่เลยอ่ะ
ทำไมเดี๋ยวผมยาวผมสั้นนะ
เอ้าแม่เล่นตั้งกี่สิบปีลูกจะให้ผมทรงเดียวอยู่ได้ไงเรานี่แม่เป็นคน
บางคนลูกก็เห็นผมทรงเดียวตลอดเลย
แม่เป็นคนชอบเปลี่ยนผม น่าจะทำนาเกลือ
ดูจากดู โห
เดี๋ยวก่อนนะ
ดูยังไงว่าทำนาเกลืออันนี้ดูเหมือนแบบบ้านไม้
บ้านไม้เนี่ยเดี๋ยวก่อนนะเรื่อง
บ้านไม้ธรรมดา ดูเฉลยก่อน อู้ ไม่ได้ทำนาเกลือ
ไม่ได้ทำนาเกลือเหรอ
อันนี้ดังมากตอนหลังอะตาย
อ๋อทับนางรอ
ใช่แล้วนี่
อ๋อทับนางรอ
ใช่ไหมตอนหลังตายใช่ไหม
ใช่ใช่ตาย
เราก็อยู่ในถ้ำใช่ไหม
ใช่ใช่
เรื่องนี้ดังมาก
เรื่องนี้เป็นคนที่เกิดมาแล้วอัปลักษณ์เลยอ่ะมันหน้าเป็นปุ่มๆเป็นปลาอะไรเงี้ยแล้วมีฟันยื่นมาอะไรเงี้ยเกิดมาก็ถูกชาวบ้านล้อว่าไอ้หน้าเย็นหน้าผีก็จะไปเจอเป็นหมอยา ที่อยู่ในป่าคิดยาช่วยให้เรากินแล้วก็แบบกลับสวยได้แต่ว่าแต่งงานไม่ได้มีลูกไม่ได้แต่คนชอบนะเรื่องนี้คนชอบเยอะมาก
สวย อ่ะต่อไป อันนี้ยากกว่าเดิมอีก1 2 3ยากมากอันนี้ไม่ใช่อาอีดอกคนข้างๆอ่ะใช่ไหม
อาอีท
ยาก อะไร
วีรบุรุษกองขยะ
ถูกต้อ
เห็นไหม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 
ง ก็คืออันนี้นี่ก็คือตรงนี้
พอเห็นเสี้ยวหน้าอาอีทอ่ะ วีรบุรุษกองขยะ
วีแล้วอันนี้คือพ่อ
อ่า
แล้วนี่ใคร
อ๋อนี่อัศวินรัตนประชา
อ๋อเรื่องนี้ก็ดังเรื่องนี้ก็ดังมากอันนี้ก็ดังมากเป็นไงแม่สนุกไหมฝึกสมองสุดๆ
ดาราใหม่ใช่เรื่องนี้ก็ดังใช่ใช่ <laughs> ก็สนุกดีนะแต่บางเรื่องเนี่ย มันก็นึกไม่ออกนะเพราะว่านานมากแล้ว
กี่สิบปี
50 กว่าปีบางรูปอ่ะพอเห็นรูปก็พอจะนึกออกได้บ้างเห็นไหมแสดงว่าสมองแม่เนี่ยยังใช้ได้อยู่นะ
โอ้ แม่เนี่ยจำบทแม่นที่สุดแล้วเมื่อวานลูกเห็นแม่เนี่ยถ่ายละครแล้วบทยาวมากถ่ายแต่เช้าจนถึงค่ำแล้วบ้านช่องไม่ยอมกลับไปช้อปปิ้ง
อืม อืม งานมันไม่เสร็จ
ซื้อของเข้าบ้านก่อนอีกแล้ววันนี้อะไรเนี่ยมาเนี่ยใช้สมองอีกมันไม่ลาบ้างหรอแม่
เออ ก็ไม่นะก็อะทำอย่างทำงานอยู่บ้านเนี่ยจะทำความสะอาดหรือเก็บของเก็บนู่นเก็บนี่ค่อยๆทำไม่หักโหมส่วนงานที่แม่ต้องใช้สมองอย่างอ่านบทตรวจบทแม่ก็มีตัวช่วยมาบูสต์สมองของแม่ นี่เลย แบรนด์ซุปไก่สกัด
โอ้โห อันนี้นี่บ้านเราต้องมีติดบ้านมาเนิ่นนานเลยนะเนี่ยแม่ให้ลูกกินตั้งแต่เด็กเลย
แน่นอนใช่ ถูกต้อง อย่างของแม่เนี่ยจะแช่ตู้เย็นไว้เลย แล้วแม่ก็จะดื่มเป็นประจำทุกเช้าเลย เพราะว่างานของแม่เนี่ยนะต้องใช้ความคิดใช้สมองตลอดเวลา มันก็จะรู้สึกว่าล้าตื้อๆบ้าง ดีนะที่ตอนเช้าเนี่ยได้ดื่มแบรนด์ซุปไก่สกัดบูสมองไว้แล้ว ก็เลยรู้สึกว่าสมองของแม่เนี่ยมัน fresh ขึ้นนะ พอไปถ่ายละครหรือไปเป็น acting coach แม่ก็มีสมาธิในการสอนแก้ปัญหาหน้างานได้ตลอดเวลา
ก็คือยิ่งพอเราอายุมากขึ้นใช่ไหมแม่การทำงานสมองเนี่ยมันจะเสื่อมลงสังเกตอะคนที่สูงอายุในบ้านอะเขาจะทำอะไรช้าลงจะคิดช้าลง
ใช่ ใช่ อะฮะ อืม
แล้วก็ขี้ลืมแม่ก็เลยเน้นเลยว่าเราต้องดูแลสมองบำรุงอย่างต่อเนื่องซึ่งข้อดีของแบรนด์ซุปไก่สกัดเขาจะมีคาโนซีนซึ่งเป็นโปรตีนไดเปปไทด์ตัวนี้ก็จะไปช่วยเสริมให้สมองเราอะทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเลยที่สำคัญช่วยชะลอความเสื่อมของสมองด้วยแล้วก็เสริมความจำทั้งระยะสั้นและระยะยาวด้วยดีสุดๆ
เช้าๆเวลาแม่ได้ดื่มแบรนด์ซุปไก่สกัดเนี่ยสมองของแม่ก็ active จะทำกิจกรรมอะไรจะคิดอะไรก็ได้ดังใจวัยอย่างแม่เนี่ยดูแลร่างกายอย่างเดียวไม่ได้แล้วนะต้องดูแลสมองด้วยเพราะสมองก็เป็นส่วนสำคัญทุกอย่างมันเริ่มต้นที่สมอง
แง่สิแม่เพราะว่าแม่ก็ยังจำบทได้แบบ
อืม แน่นอน
เป๊ะสุดๆใช่ไหมแล้วก็แม่นี่ยังขับรถเองทำทุกอย่างเอง
อ่าใช่ อืม ใช่ค่ะ
เรื่องขับรถนี่เส้นทางนี่แม่ไม่เคยผิดเลยนะ
ไม่ผิด
โอ้แล้ว
แม่เนี่ยนะ Google Map ยังอายขอบอก
จริงทุกคนต้องมาถามแม่
ใช
แล้วแม่ไม่ถ่อม่ตัวเลยเหรอ
ไม่ถ่อม
ก็คือจะบอกว่าจริงๆแล้ววัยไหนก็สามารถบูสมองได้ด้วยการดื่มแบรนด์ซุปไก่สกัดแบบบ้านเราก็ได้
ใช่แล้วค่ะดื่มกันได้ทั้งบ้านเลยค่ะ
อร่อยลูกชอบ
แม่ก็ชอบ
เห็นไหม
<laughs>
ก็จริงอะค่ะไม่ว่าสมองหรือร่างกายสำคัญทุกส่วนแม่ก็ต้องดูแลตัวเองมันก็ต้องดูแลตัวเอง
ถูก ดูแลร่างกายดูแลสมอง
แล้วก็ดูแลคนทั้งบ้าน
ถูกต้องค่ะลูก
นะคะสำคัญมากๆเลยแต่ว่าวันนี้อย่าลืมกดไลค์
อ่ะ กดไล ค์กดแชร์ Subscribe กระดิ่งกิ้งกิ้ง
Mom
มาแอนมีสตอรี่ค่ะ
and me บ๊ายบาย